มารีวิวบ้านลูกค้ากันดีกว่าค่ะ บ้านนอกโครงการ ดอนแก้วสารภี ราคา สอง ล้าน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มาดูกันค่ะว่าลูกค้ารู้สึกยังไงบ้าง
ที่บ้านเนี่ยมันก็เหมาะสมกับราคา
ค่ะ
ราคาที่ที่ที่ทางบริษัทเสนอมา
ค่ะ
มันก็ลงลงกันหลายๆอย่าง แล้วก็เริ่มได้เรื่องทางเป็นคนที่ถือถือเคล็ดถือรางเรื่องกับตัวเลข
อืม ค่ะ
ที่บ้านด้วยไง
ค่ะ
ก็เลยมันมีอะไรที่พี่ถูกใจหลายๆเรื่อง
ค่ะ
คือ มันเข้ามาเนี่ยมันมันใช่หลายๆเรื่องไง
ค่ะ
โดยเฉพาะเลขที่บ้านเนี่ยให้คุณมาก
ร่มรื่น อากาศสะดวกสบายอ่าไม่เสียงดังไม่ใช่ใกล้โรงงานอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งทางโครงการน่ะได้ดูแล้ว
อ๋อ
อ่าเลือกแล้วที่ว่าเออที่ตรงเนี้ยถ้าเป็นที่อยู่อาศัยแล้ว ใครมาอยู่แล้วต้องมีความสุข
ชอบอยู่แล้วรถไฟ
ที่อยู่การรถไฟ
นี่ไงเห็นไหม เห็นโลโก้ไหม love มากอ่ะ love รถไฟมากบ้านน่าอยู่มากอยู่แล้วก็มีความสุข happy